เปลี่ยนตู้เสื้อผ้าที่รกให้เป็นโล่งทำยังไงไปดูกันค่ะ
เพียงจัดระเบียบด้วยถุงสูญญากาศ Vacuum Bag ค่ะ
เพื่อนๆมีปัญหากันไหมคะผ้าห่มผืนใหญ่ซักเสร็จก็ยัดใส่ตู้สูญญากาศป้องกันฝุ่นได้ด้วยใช้งานง่ายมีซิปล็อกนะคะ
ถุงตู้
แล้วก็มีที่ดูดลมไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ เปิดถุงก่อนนะคะ แล้วก็พับผ้าม้วนๆ
ค่อยๆยัดผ้าใส่นะคะ เดี๋ยวถุงขาด แต่จะบอกว่าร้านนี้พัสดุดีมากค่ะแรงทนทานด้วยเราเลยยัดอีกสักผืนหนึ่งสรุปยัดได้เรื่อยๆค่ะ
แข็ง
ยัดได้เยอะมากทุกคน เสร็จแล้วก็รูดซิปค่ะ เขาจะมีซิปมาให้ด้วยนะคะ จะบอกว่ามันไม่กองแก๊งเลยจนมันแนบสนิทกันค่ะ
รูด
ต่อไปเรามาดูดลมออกด้วยเครื่องดูดลมไฟฟ้ากัน เปิดฝาออกก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาเครื่องแนบกับปุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดค่ะ เครื่องมันก็จะดูดอัตโนมัติเลยค่ะ ง่ายมาก ชอบมากเลยค่ะ ต่อไปอีกถุงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราใช้เก็บผ้าห่มแล้วก็เบาะรองนั่งค่ะ ขนาดเท่ากันกับอันแรกเลยนะคะล็อกเหมือนเดิมค่ะ
ติดซิป
ใช้เครื่องดูดลมไฟฟ้าดูดลมเหมือนเดิม ดูดลมออกให้เล็กที่สุดค่ะ จะได้เพิ่มพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าของเราด้วย
เสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เหมือนเดิมเป็นระเบียบมากป้องกันฝุ่นด้วย
จริงๆมันมีให้เลือกได้หลายขนาดนะคะ ถ้าใครสนใจเราปักตะกร้าให้แล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย